ถึงเวลาปฏิรูปชักเริ่มไม่แน่ใจขึ้นมามั่งแล้วสำหรับคำทำนายทายทักที่เคยว่าไว้ประมาณว่า ผ่านพ้นเดือนพฤศจิกายนปีที่แล้วได้เมื่อไรทุกสิ่งทุกอย่างน่าจะค่อยๆโล่งๆปลอดโปร่งสบายๆชนิดกลางปีนี้ถึงขั้นสดชื่นเหมือนยืนอยู่บนเนินเขาเอาเลยก็ว่าได้ไม่ว่าดวงเมืองหรือดวงนายกรัฐมนตรี แต่เมื่อมาถึงณขณะนี้ แม้ไม่ถึงกับหลับกลางอากาศหรือลงไปนอนกองให้กรรมการนับแปด แต่ก็น่าจะเกิดอาการก้นเตี้ยหรือต้องคายฟันยางอย่างมิอาจปฏิเสธได้ คือหวานแสนหวาน อย่างป่าเปลวสีเงินของหมู่เฮาทั้งหลาย ยังอดไม่ได้ต้องออกมาปรามออกมาเตือนต้องติติติงติง ไปตามภาษากัลยาณมิตรโดยยังไม่รวมไปถึงระดับอาเฮียคุณพี่สนธิลิ้ม ผู้เคยจุดไฟเผาแบงค์500เพื่อตามหาเหรียญสลึงแค่ไม่กี่สลึงเท่านั้นเอง ไปจนถึงอาจารย์แก้วที่พร้อมจะคว้าขวานออกมาผ่าซากแบบตรงไปตรงมา ไม่ได้มีนอกมีในกับใครๆมาโดยตลอดที่เริ่มหันมาพูดถึงสิ่งที่ยังคงคั่งค้างยังคงไม่ได้ชำระล้างภายใต้การบริหารจัดการ ของคณะคสช. ทั้งๆที่เต็มไปด้วยจังหวะและโอกาส อย่างชนิดเบเบอร์จังเบอร์มาโดยตลอด ดังนั้นภายใต้สีสันบรรยากาศในลักษณะเช่นนี้ก็คงขึ้นอยู่กับรัฐบาล อยู่กับท่านนายกบิ๊กตู่นั่นแหละ ว่าจะฟังหรือไม่ฟัง หรือฟังแล้วได้ยินหรือไม่ได้ยิน หรือไม่อย่างไรเพราะทุกสิ่งทุกอย่าง มันคงไม่ถึงกับสายไปช้าไปสำหรับผู้ที่ยังหูดี ยังไม่ถึงกับหูหนวกตาบอดอะไรทำนองนั้น การปรับเนื้อปรับตัวปรับปรุงและเปลี่ยนแปลง อะไรที่ควรแก้อะไรที่ควรส่งเสริมเพิ่มเติม ไปตามการประเมินและการจัดลำดับความเร่งด่วนไม่เร่งด่วน คงไม่ถึงกับเรื่องสลับซับซ้อนยุ่งยากลำบากความ จนไม่จำเป็นต้องทำอะไรเลย นอกจากจะหันไปตั้งคณะกรรมการคณะโน้นคณะนี้ ไปตามเรื่องตามราวอย่างเท่าที่เคยเป็นมาแบบก่อนๆอย่างน้อยก็อาจจะพอช่วยคำทำนายทายทัก อันมีพื้นฐานจากความหวังดี ความปรารถนาดีทั้งหลายพอเป็นจริงเป็นจังขึ้นมาได้มั่งไม่ถึงกับต้องไหลไปเข้าทางเท้าเข้าทางตีนของบรรดาหมอดูประเภทซาดิสในแต่ละราย ที่พยายามฟันธงหรือฟันเฟิร์ม ประมาณว่าไอ้หวังตายแน่ตายแน่ไอ้หวัง อะไรทำนองนั้น เพราะอย่างที่บรรดาผู้พยายามเปิดใจให้กว้างๆเข้าไว้ ผู้ที่ยังยึดมั่นในขันติธรรม เพื่อที่จะนำไปสู่สามัคคีธรรม โดยเฉพาะภายใต้ฉากสถานการณ์ความเป็นไปของโลก ที่ทำให้สิ่งที่ว่า กลายเป็นสิ่งที่มีความสำคัญสูงสุดยิ่งขึ้นไปเรื่อยๆ อะไรก็ตามที่เป็นส่วนดีๆ ส่วนที่เป็นไปในแง่บวกของรัฐบาล หรือของนายกรัฐมนตรีบิ๊กตู่ ก็น่าจะพอมีอยู่เป็นจำนวนมิใช่น้อย หรือยังไม่ถึงกับหมดบุญสิ้นบุญเอาง่ายๆ ดังนั้น ถ้าหากจัดอันดับจัดวาระไปตามการประเมินสถานการณ์ โดยละเอียดและถี่ถ้วน โดยอาศัยความเข้าถึงเข้าใจ เป็นพื้นฐานแล้วละก็น่าจะยังพออยู่ๆกันไปได้ อย่างน้อยก็เอาให้ถึงครบเทอมไม่ถึงขั้น ตกม้าตายหรือระดับตกเวทีประวัติศาสตร์ ชนิดหันไปหาเวทีรำวงแทบไม่เจอ เพราะแม้ว่าฝ่ายที่คิดจะหัก คิดจะโค่นรัฐบาล ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายแค้น หรือฝ่ายล้มเจ้าก็ไม่ได้หลงเหลือสภาพความเป็นฝ่ายค้านแบบชนิดมีหลักมีฐาน เอาเลยแม้แต่น้อย อาจต้องแพ้ภัยตนเองไปเป็นรายๆ แต่นั่นก็ใช่ว่าจะช่วยให้เกิดเสถียรภาพความมั่นคงในทางการเมือง เศรษฐกิจสังคม แบบสามารถอยู่ได้ไปเรื่อยๆ ไปโดยตลอดก็หาไม่ โดยเฉพาะฉากสถานการณ์ความเป็นไปได้ของโลกในช่วงระหว่างนี้ หรือนับจากนี้เป็นต้นไป อย่างที่ใครต่อใครเคยสรุปไว้ในแนวเดียวกันนั่นแหละว่า มันออกไปทางปราบเซียน อย่างเห็นได้โดยชัดเจน หรือถ้าใช้สมบัติสำนวนของป๋าเปลวสีเงิน ก็คือมันกำลังลอกคราบ กำลังสลัดทิ้งในสิ่งที่ไม่ควรจะยึดมั่น ถือมั่น หรือไม่ควรแบกไว้เป็นภาระอีกต่อไปแล้ว ไม่ว่าในแง่ตัวบุคคลหรือระบบก็ตาม การปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแต่ละสิ่งแต่ละอย่างให้เหมาะสมสอดคล้องกับความเป็นไปได้ของสถานการณ์ ถึงจะนำไปสู่ความยั่งยืน ความคงทนถาวร อันเป็นอะไรที่ยอมผิดแผกแตกต่าง ไปจากการยึดมั่นถือมั่น โดยไม่คิดเปลี่ยนไปให้เป็นอื่น ที่มีแต่จะนำมาถึงการปะทะและการขัดแย้ง นำมาซึ่งแรงเสียดสีและเสียดทาน จนทำให้แทนที่จะมีโอกาสลอกคราบ กลับต้องถลกหนังไปซะนี่ โดยจะเริ่มตั้งฉากตั้งลำ กันในแบบไหนอย่างไร นั้นเป็นเรื่องของผู้นำที่มีอำนาจและหน้าที่ คงต้องไปว่ากันเอาเองแล้วกันว่า แต่อย่างน้อยต้องหาทางสร้างสีสันบรรยากาศ แห่งความเอาจริงเอาจัง ออกมาให้ชัดเจนว่าเอาแน่ปรับแน่เปลี่ยนแน่ ไม่ได้แค่ยืดเวลาออกไปพอให้ครบเทอม หรือพอให้มีโอกาสลงจากหนังเสือ โดยไม่โดนขบหัวไปสกอน และถ้าตั้งฉากตั้งลำได้แบบเป็นเรื่องเป็นราวเอาเรื่องเอาราว โอกาสที่จะช่วยให้คำทำนายทายทักของหมอดู ประเภทโรแมนติกทั้งหลาย ยังน่าจะพอมีความเป็นไปได้สูงอยู่พอสมควร หรือยังพอขออนุญาตฟันเฟิร์มเอาไว้ณที่นี้ นอกจากนี้ในปี 2564 อาจมีโอกาสยุบสภา เพราะอาจจะแก้ไขปัญหาเกี่ยวกับเรื่องการเมืองไม่ได้ จะเริ่มตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ และในช่วงเดือนมิถุนายนจะใหญ่สุด ถ้าปล่อยให้เลยไปตามเลย จะเกิดเป็นสงครามได้ และดวงยุบสภาอาจช่วยแก้ไขปัญหา เหตุการณ์ได้เล็กๆน้อยๆ เพราะเป็นไปตามดวงดาวซึ่งไม่ได้ถูกต้องทุกเรื่อง เป็นเพียงการชี้ทางนำทางเท่านั้น เปรียบแล้วคำทำนายมาจากดวงดาว 50% และอยู่ในมือผู้นำอีก 50%